สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะคะสำหรับ skin ฮายาเตะสุดอลังการนะคะ โดย skin นี้นะคะเป็น skin ระดับ mythical นะคะ ก็กลับมาในรอบเกือบปีหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ คลิปนี้ไม่ได้มาสุ่มกิจกรรมให้ดูนะคะ เพราะว่าราคาอาจจะแรงนิดนึงนะคะ จะมารีวิวกิจกรรมแล้วก็ท้ายคลิปมีสรุปราคาให้เหมือนเดิมนะคะ บอกเลยว่าสวยงามบาดตาบาดใจมากนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะ เราเห็นคนคอมเมนต์ในแฟนเพจ ROV ว่ารอบนี้นะคะ ไม่มีป้ายประกาศ Origin เข้ามานะคะทุกคนไม่รู้ว่าจะคุ้มไหมนะ เดี๋ยวเราไปดูในหน้าตากิจกรรมนะคะ กดกลับออกมานะคะทุกคน ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม ROV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา ROV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ ROV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ ฝากกันกดติดตามให้เราด้วยนะคะกดกระทืบไลค์มาเลย ก็กดมาตรงรูปรถเข็นนะคะ จะเจอกับกิจกรรมผู้สร้าง Shangrila Hayate นะคะ กิจกรรมก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 14 มีนานะคะ จนถึงวันที่ 3 เมษากันเลยทีเดียวนะคะ ก็เริ่มข้ามเดือนข้ามอะไรแล้วนะคะ ทุกคนกดคลิกเข้าไปเลย มาดูกันว่าจะคุ้มไหม คือเราอะโคตรเกลียดกิจกรรมหน้าตาแบบนี้เลย กดยอมรับไปนะคะ จะเป็นกิจกรรมสุ่มเพชรอัญมณีกิจกรรมมณี9ช่องอะไรอย่างนี้นะทุกคนเรารู้สึกว่ามันออกยากมากแล้วก็ราคาแพงมากนะคะ รอบนี้นะคะก็ไม่ได้มาแบบว่า การันตีราคาคูปองนะคะเดี๋ยว ดูวิดีโอ skin คร่าวๆจริงๆเนี่ยถ้าราคามันไม่แรงนะทุกคนหรือว่ามาในกิจกรรมอื่นเนี่ยเราก็แอบอยากเก็บอยู่นะ แต่ skin ฮายาเตะรอบนี้นะคะ คือก็สวยอะ คือฮายาเตะแผ่นนี้เล่นแทบไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนแบบว่าไม่แรงเลยแบบว่าไม่เกิดเลยมันไม่ใช่ตัว meta ด้วยแหละ หรืออาจจะบัฟมา เพราะว่าขาย skin ประมาณนี้นะทุกคนก็สามารถไปดูเพิ่มเติมได้นะคะ ตอนนี้เราก็ยังไม่มี skin นี้ของฮายาเตะเหมือนกันนะคะ ก็กดเลือกก็กดยืนยันไป หน้าตากิจกรรมก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีเพชรให้สุ่มใช่ปะสมมุติว่าเราสุ่มเพชรได้สีเขียวใช่ไหมก็คือเราก็จะได้2ถ้าเราสุ่มเพชรได้สีเขียวเราก็จะได้1ดาวพอเราได้เพชรสีเขียวใช่ปะเพชรสีเขียวมันก็จะมาอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ต้องสุ่มรอบต่อไปให้มันได้สีเขียวสีเขียวเรื่อยๆติดกันนะคะ7ครั้งนะคะ ทุกคนถ้าเรา9ครั้งดี ถ้าเราได้ทั้งหมด9ครั้งนะคะ เราก็สามารถแลก skin ฮายาได้นะคะ ถ้าได้8ครั้งก็แลกของรางวัลได้ตามนี้เลยนะคะ7ครั้งก็จะเป็นพวก limited ส้มนะ6ครั้งประมาณนี้นะแล้วก็5ครั้งนะคะ4ครั้งแล้วก็3 2 1ก็ไล่กันมาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งสมมุติว่าถ้าเราได้เพชรเดี๋ยวเราจะสุ่มให้ดูก่อน ทุกคนอาจจะงง สมมติว่าเราสุ่มไปครั้งแรกนะคะ1คูปองแล้วเราได้เพชร เพชรเขียวนะคะ เราสามารถแลกเป็นเพชรได้ ถ้าเราแลกเป็นเพชรเลยนะคะ เราก็กดตรงนี้นะแลกดาวเดี๋ยวก่อน มันก็จะมีแบบว่าอัญเชิญป้องกันนะคะ อีก2ครั้งก็จะได้เพชรเขียวเหมือนกันลองกดแลกไปก่อนนะคะถ้าเราแลกนะคะ เราก็จะได้ หินสีรุ้งมานะคะ ทุกคนซึ่งหินสีรุ้งเนี่ยเราสามารถเอาไปแลกในเอาไปแลกของรางวัลตรงนี้ได้นะคะ จะมีเป็นพวก คัมภีร์ลูกแก้วมี skin ถาวรให้แลกนะคะ ประมาณนี้ ก็ทุกคนอาจจะงงไหมมันจะมีให้สุ่มแบบการันตีใช่ปะคือถ้าสมมุติว่าทุกคนได้เพชรสีแดงใช่ปะแล้วมัน3ดาวสมมุติได้เพชรสีแดง3ดาว แล้วมันก็จะขึ้นดาวอย่างเงี้ยคือเราต้องสุ่มเรื่อยๆนะคะ ติดกันจนกว่าเราจะได้เพชรสีแดงแล้วมันก็จะเพิ่มดาวให้เราแล้วมันก็จะมีแบบว่าอัญเชิญล้มเหลวอัญเชิญล้มเหลวก็คือต้องอัญเชิญใหม่นะคะ แล้วแต่มันก็จะมีแบบว่า อัญเชิญป้องกันนะคะ ก็คือเราจะไม่เสียอัญมณีที่เราสุ่มได้นะมันเป็นกิจกรรมเก่าแล้วแหละทุกคนแต่กิจกรรมนี้ราคาแรงมากนะคะ ของรางวัลจะเข้าในกล่องจดหมายนะคะทุกคนเดี๋ยวขอสรุปราคาเลยแล้วกันนะมีคนสุ่มได้ราคานะคะ ต่ำที่สุดก็คือ 3,600 คูปองนะคะ อันนี้คือราคาต่ำที่สุดนะคะ 3,600 คูปอง แล้วสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ บอกเลยว่าแพงมากมีคนที่จะได้ไม่เกิน 4,000 คือต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากนะคะถ้าได้ไม่เกิน 4,000 ก็คือแบบถูกสุดๆแล้วอะแต่กิจกรรมนี้มันแพงนะคะทุกคนเราบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะว่า มันแพงราคามันแรงอะก็กิจกรรมนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 5,000 ถึง 6,000 ปองนะคะ คือ ไม่เกิน 6,000 แน่นอน ประมาณ 5,500 กลางๆนะคะทุกคน ประมาณ 5,000 ถึง 5,500 เนี่ยมีสิทธิ์ได้ skin แน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่เกิน 6,000 นะคะ บอกเลยตรงนี้นะ แรงราคาแรงนะ เดี๋ยวมาดูของรางวัลนะคะใน Event Reward เราได้เป็นเพชรมานะคะทุกคนได้เพชรมา 50 ชิ้นกับ 1 คูปองถามว่าคุ้มไหม แล้ววันนี้นะคะมีเป็นกล่อง 1 คูปองนะคะเปอร์เซ็นต์ skin ถาวรจะอยู่ที่ 0.20 นะคะ ก็คือ อย่าไปหาสุ่มนะคะทุกคน หรือใครอยากลองเล่นๆก็ได้สุ่มไป100 กล่องนะเผื่อจะออก อย่าไปหาสุ่มนะทุกคนรอซื้อกิจกรรมดีกว่ากล่องแบบเนี้ย สุ่มออกยากนะคะ เมื่อวานมีคนมาคอมเมนต์ถามเรื่องกรอบวิวับกรอบวิวับก็ออกยากก็ออกยากทุกอย่างนะคะ ROV ถ้าไม่ใช่กิจกรรมการันตีนะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะหากชอบฟังกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ